Two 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 take two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ two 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 สวัสดีครับผม อะไรใส่น้อเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Test take one two two แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาต แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงจักคราวกันเด้อนะครับผมพี่น้อง ว่าหันอยู่ดีๆ เสียงก็บ่เข้านะครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งสองช่องทางนำกันแล้วกันนะครับ เป็นหยังน้อเนาะ
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้ นอนเด้อพี่น้องเด้อ สาวแม่ฮ้างใจ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนำกัน สวัสดีครับ เอาพี่น้องนะครับ พี่น้องสามารถเมนพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ เพราะว่าพอดีบางหันเสียงมันบ่เข้าไลฟ์สดเด้อพี่น้อง เลยได้ลงไลฟ์สดแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบระบบแป๊บหนึ่งเด้อ ไลฟ์สดแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบระบบแป๊บหนึ่งเด้อ Test test one ผมขออนุญาตทดสอบระบบแป๊บหนึ่งเด้อ Test test one เอาพี่น้อง โอเคครับผม บัดนี้ได้แล้วเนาะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งสองช่องทางนำกันแล้วกันครับ เอ้า เสื้อผมคือหลุดแล้วบัดนี้เนาะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งสองช่องทาง เอาบ่ห้อยก็ได้ดอกไป เอา พี่น้องได้ยินเสียงพัดลมบ่เนาะครับ ห้อยก็ได้ดอกไป เอา สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีบ้านแดงแล้วก็บ้านฟ้าด้วยนะครับ พี่น้องสามารถเมนพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม มาบอกฝันดีพี่น้องครับ ก่อนนอนเนาะ 30 นี้นะครับผมปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้สามารถไปหน้างานได้นะครับพี่น้อง
เจอผู้สาวโอ้ยจังแม่นเจ้าถึกใจคัก
อย่าลืมมาให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลิน
ได้ซ้อมคักคักโอ้ยจังแม่นเป็นตาฮักหลายตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อผู้สาวมามากมายยังบ่มีไผเบรกสายตาอายได้ปานนี้
นำเด้อนะครับ
ยิ้มแต่ละทีคนซ้อมทั้งปีหัวใจสิวายดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวที
มวนครับสวัสดีครับ
เพียงเผลอสบตาหัวใจไอ้งงลงบานเลขทีแพ้ทางคนนี้แพ้เธอคนนี้
ผมท่านได้ร้องเพลงหยังอยู่ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนน้ำเด้อ
แล้วล่ะ
มื่อนี้มามอบเสียงรำคาญให้พี่น้องนะครับผม
งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมใดกะแพ้กินขาดใจชาย
พี่น้องสามารถขอเพลงเข้ามาได้นะครับผมพี่น้องทั้งบ้านฝ่าทั้งบ้านแดงนะครับ
เบื้องซ้าย เบื้องซ้ายปานว่านางงามแม่ป่อนอย่างนอคำสั่งมางามแต่เด้นอ
โอ้ยแอปนี้มันก็ดีจังสี่ตัวนี้พี่น้อง ผมหัวจะหูนะครับว่ามันสามารถเชื่อมกันได้ทั้งสองช่องทางนะครับ
เบิ่งจอจอ จอจอหัวใจแห่งไหววันอยากสุนเนื้อเจ้านั้น
พี่น้องครับมาฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่เด้อนะครับ
น้องนั้น พอได้บ่นอแพ แห่งแงง แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจ้องแห่งแก้มในใจแท้นอ แห่งแงง แห่งงาม
สวัสดีครับสวัสดี
อายอยากที่ถามว่าในหัวใจมีไผและบ่
ป้าป่าด้วยนะครับสวัสดีครับลุงสายสวัสดีครับ
เจ้าเป็นตาหักถึกกิ้งไอ้คักหูโตบ่นอ
ป้าป่าวันที่ 30ป้าป่าว่างหรือเปล่าครับพอดีทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินปิดฤดูกาลวันที่30 นะครับ
ใจคนมอทอสองข้อพะวอย้อนมักลา แห่งแง ง
อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคร
แห่งงาม แห่งัเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมักโอ้ยคักแท้นอ
บ
แห่งแงง
ผมใส่ฟิลเตอร์ก่อน
แห่งงามไอ้ขอติดตาม TikTok IG เจ้าได้บ่
มันสีบลอด
อัพ story พออายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักเจ้าหลายจะคนเอียงมางามกะดอสั่งเป็นคักนอ คนอย่างแห่งแงงแห่งงาม
พี่น้องสามารถขอเพลงเข้ามาได้เด้อนะครับพี่น้องอยากฟังผลงานเพลงใดนะครับ
งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมใดกะแพ้กินขาดใจชายเบิ่งเบื้องซ้าย
มาปูให้แต่ละบัดนี้
เบื้องซ้ายปานว่านางงามแม่ป้อนอย่างนอคำสั่งมางามแท้เด้นอ
ตอนนี้ว่างครับ
เบิ่งจอจอ จอจอหัวใจแห่งไหววันอยากสุนเนื้อเจ้านั้น
ถ้าไม่ติดงานที่ร้านป้าป๋าไปครับเจอกันครับผม
น้องนั้น พอได้บ่นอแพ้
เราจะป้าป๋าอยู่นะครับ
แห่งแงง แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจ้องแห่งแก้มในใจแท้นอ แห่งแงง แห่งงามอายอยากที่ถามว่าในหัวใจมีไผและบ่
เดี๋ยวใกล้วันป้าป๋า
เจ้าเป็นตาหักถึกกิ้งไอ้คักหูโตบ่นอใจคนมอทอสองข้อพะวอย้อนมักหลาย
บอกครับครับผม
แห่งแงง
เอาถ้าพี่น้องเข้ามานะครับผมพูดคุย
แห่งงาม แห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมักไว้คักแท้นอ
กันไปก่อนเด้อนะครับผมก่อนจังสีภาพพี่น้องจวดภาพพี่น้องเจ้านะครับ
แห่งแงง แห่งงาม
พาพี่น้องที่แรกนี่เนี่ยครับผมมันมาเลยสดทั้ง
ไอขอติดตามติดต่อไอจีเจ้าได้บ่
บ้านฟ้านะครับที่สีร้องเพลงนะครับผม
อัพสตอรี่พออายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่
ที่แรกเด้อพี่น้องนะครับผม
ลงมักเจ้าหลายจักคนยังมางามกะดอสั่งเป็นคักนอ
ปกติผมเลยแต่ทั้งบ้านแดงนะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังใจผมน้ำในเด
คนอย่างแห่งแง้งแห่งงามขอมักได้บ่
อ
บักหัวใจอายฝากถาม มักเจ้าได้บ่
ก็ลูกชายป๋ารอป๋าไปดูแลทุกคนขอบคุณครับขอบคุณป๋าด้วยนะครับผม
ซอยตอบเลยนะ คน งาม
เอาพี่น้องนะครับป้าพี่น้องฟังผลงานเพลงสสากรกันละกันกับผมแสวงแท่งใจเนาะนะครับผม พี่น้องอดสาฟังเอาก่อนเด้อ สวัสดีพี่ไอออนด้วยนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ แก้คอลเลกชันลูกชายทุกคนป๋าเตรียมครบแล้วขอบคุณครับขอบคุณป๋าด้วยนะครับ ใต้ต้นสะแบงพระทั้งปงแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำวอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้าสำใด สวัสดีแม่บัวด้วยนะครับ สวัสดีพี่สายชนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับคิดถึงนะครับเจอกันวันที่14ใช่ไหมครับ คนไข้สัญญาใจไม่กับอายกับอายสั่งมาเลยเจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเกออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นและกินแห้งหอดยำแรงไอพายางเบิ่ง สะแบงเป็นดอกคูในผู้น้องสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มนั่นหังจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตาหนายครั้งแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเธอนี่ก็เป็นตาย คนตัวน้อง สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม นั่งเมื่อนั่งมองจากสีห้องใส่ผ้า สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรใจให้เจ้าส่งค่า ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษา หนุ่มนา คนจน สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมทักทายกัน รอบเด็กๆเด้อนะครับ ระบบเสียงเป็นยังไงแน่นอนพี่น้องนะครับผมรบกวนพี่น้องเมนมาบอกผมได้เด้อนะครับผม เอาจบลงไปครับผมห่มสะแบงแท่งใจครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ พี่น้องสามารถขอเพลงเข้ามาได้เด้อนะครับผมสวัสดีครับคิดถึงนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมวันไหนจัดทัวร์อย่าลืมผมด้วยนะครับ เอาพี่น้องครับไปแบบกระลองกระล้ำกันแล้วกันครับผมเธอพร้อมหรือยังนะครับ ก่อนสิ แท้มีอะไรคือเสียงดีแท้เหมือนพี่สายชนเลยครับแต่ผมอันบัดได้ใส่ไม้อัน ตัวข้าเจ้าแถมมาให้น้ำครับ เอาเธอพร้อมหรือยังครับผม พี่น้องนะครับผม พี่น้องทางช่อง แดงผมมันขอความมันบ่ขึ้นนะครับ เตรียมใจพร้อ มหรือยัง จะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทาง ไม่หวั่นไหว ส่วนพี่100%พร้อมเต็มใจ อยากเพียงใด จะไม่แค่แม้ นิดเดียว หนทางเที่ยว มีหลายด้านตัดทุกครั้งอายบอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียว พี่ยังได้สิจน พี่บอดแน่สมควรแทง โอ้ยคนงามเอ้ย แต่ได้พี่น้องทั้งบ้านฟ้าและกับบ้านแดงนำกระดอกันครับ ภาพเสียงชัดเจนครับขอบคุณแม่บัวนะครับพร้อมหรือยังละความหวังสองเราพร้อมหรือยังสิ่งที่หวังเพื่อน้อยชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อยตอบตกลง พร้อมไหมจ๊ะจะรวมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหง ถ้าไม่พร้อมไอ้น้องตอบตามตรงส่วนพี่จะจงพร้อมจะมอบชีวิต จะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าคิดถือว่าได้เพิ่นแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามที เรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เปื้อนเลย ตุนเอ่ยจิตใจจงสั่งความหรือยังละน้องละปีนี้พี่ของทำเพื่อน้องอาบาแบนหลังมนละสาธุบนจะกินยังท่านยังพี่กะบังเห็นน้องเฮาทั้งสองมาเทือเอากันแล้วสิพาไปยำยาหากกระตาหน่อยไปยำบ้านยาเฮา ให้เจ้าอวยไว้ทอย่อแขนให้เจ้าทำสองแขนเพลงคิงไปนำอายไปถนนหลายเส้นคนเห็นนั่งกบซองอยู่ทางหลังนั่นแม่น้องตั้งหน้านี่แม่นพี่ชาย ฟ้าอวยพรให้กระทองทางสบายอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเบาเช็ดน้ำตา เถิดหาความเรียงเล่านา พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พออยากโยหลังเคินเข้าไปใส่พี่นี่พออยากตานละโดนละบานเข้าใส่กันละจังว่าแก้มปันวันสองเฮาฮักกันเด้อ เอารอยเปลี่ยนที่ใจครับผมฝากตอนพี่น้องกันแล้วกันครับ เปื่อนบางใดว่าเปื่อนมาเปื่อนที่ใจโอ้ย คราบดำดำมา ติดผ้า ก็ยังมีปัญญา สักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู หัว่าผิดยัง ลบได้ หาแนวที่ลบลอย ใจ แปดบันบ่น้อยในอดีตมันลงฟัง หาอย่างเด มาลบจังสิลืมนอความ ช้ำ พี่น้องสามารถเมนพูดคุยตะข่ายกันได้นะครับผม เป็นจะได้แน่นอนพี่น้องฝนตกบ่นอครับ วันจะคืนเดือนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเรา อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาเริ่มหมด ใจจำโจทย์มองว่าแต่เขาดี เขาจากไป กับ2 ปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่ใจ สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่หน่อยใหญ่สาวได้ยุคนี้สวยเกินกว่าเขาเนื้อเขากันยังละบอท่านนี้สาวอื่นมีแพ้ใจมันยังหักไปบ่มีใดตามหัวใจกันบ่ลืมเขานั้น เขานั้นอันนี้ดีเดี๋ยวบ่หากระตอบบ่พระท่านใดหักไผ อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วันพาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องล้างที่แผลพุดพองจึงเจ็บใจไว้นั้น พอนอนหลับติดกันละ30 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบาย เปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพอล้างได้แนวมันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตะนายลืมไปดีขึ้นพอแต่เรื่องบุญวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะเลือนไป ไปใส่ขีดเขียนเอาไป ไปใส่ขีดเขียนเอาไปเขียนขอบอยคนอ่านเดินผ่านให้คนได้หูว่าเป็นบาหักบ่ลืมคนหูเต็มมากระเจ้าคนยังคนเอาพังเห็นอักษรเสลายจังไม่ได้จังไม่น้องต้มอายเป็นหยังทำละอายหัวใจ น้อง มันคือเป็นจังสีแล้วเนาะบ่ได้จับไม่โดนป่ะเนาะ ว่าอยากอายพี่น้องเถอะเนาะป่ะเนี่ย เอาสงสารหมอนคางสารต่อกระดอกันครับ พี่น้องได้ยังกินข้าวแรงเนาะครับ อย่าลืมนะครับผมวันที่30นี้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเราปิดฤดูกาลนะครับ จังสีดนอสัมพ่อเพิ่นถามมันสอนอนคนเดียวได้บ่ถ้าบ่มีน้องประกองฟัน มีน้องมีสุขตัวพี่มีทุกเมื่อจากกันบ่ฮู้ว่าคำถามนั้น มันละสิมีเล่ใด คือพอเลิกงานพักกันยางเสือหมอนข้างดีใจกันสองทางได้หมอนข้างใบไหม นอนกายนอนกอดนอนหอมความรักเราถนอมพร้อมเอาใจใส่เบาย่อเบาอิงที่แท้เจ้าสิไป เพิ่งมาคิดได้ตอนเจ้านี้ตามใจ นี่ไก่อ่างไก่อายไก่ไก่เจ้าห่างตั้งหาเสมอมีตั้งแต่มอนภาพสะท้อนละเก่าเก่าร้อนใจคนอยู่ไก่สิหูจักว่าโนว่าคนหลังนอนกลุ่มกลุ่มหัวไม้บีบกับมาสองทางทางเก่าก่อนเก่าเฮ็ดมันเศร้าคือเจ้าสิอวยมามอนข้างหน้าเจ้าเบาบ่เก่ง แต่ก็เห็นเจ้ามอนทางใบ ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ยำอ่อนไหวเก็บช้ำก็มอนคิดภาพเก่ามันคอยสะท้อนสงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยำในที่น้ำเอ็นมันค่ะยำในที่น้ำเอ็นมันค่ะคือคอยดังถ้าเจ้าคือเก่าเห็นที่นอนเลยละมอนเศร้าๆใจเป่าอยู่บ่เศร้าตั้งตาก็เจ้าอยู่มาใส่เจ้าจะไปละมอนละมอนมันคำแนมเห็นหมอนแล้วหัวใจช้ำเป็นอย่างใจดำกระทำอาย เอาพี่น้องนะครับผม ที่ต้องกันยาวๆครับผมจนฮอด30 นาทีเด้อนะครับ วันนี้มาทดสอบระบบเสียงซื่อๆนะครับผม เอาอยากเล่าให้เธอฟังก็แล้วกันครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแซมใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็น คิดอยากเจอ อยากมีเธอเคียงข้างนั่งคุยกันลมเย็นเย็นคงหายตรง เมื่อดูผม ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆส่งกำนั้น ดังสวรรค์ บรรจงส่งมา ตาฉันจ้องมองดาวขันเกือนตาฉันจ้องมองดาวขันเกือนมาเดินอยู่ป่าสงหล่นข้างลายแต่ว่าไอ้สั่งมาห่างกับเธอบ่ได้เจอสิ่งที่ใช้มีทุกข์ขึ้นจะนำมาพร้อมมองดูฟ้าขึ้นได้เงาเงาเพราะอย่าเห็นหน้าเจ้าเพราะได้เบาสู่ฟังด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่บิดบ่บางยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดขึ้นได้บ้างอย่าไปอวดคนดี หูบนอว่าไอ้ขึ้นหัวเจ้าไฟเลือดเถิดเท่าไอ้แบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเธอหน้าคนนี้จะบอกความในใจ ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่บิดบ่บังยามมีทุกพี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดขึ้นได้บ้างอยากไปอวดคนดี ผู้บนอว่าไอ้ขึ้นหัวเจ้าฟ้าอีเลือเถิดเท่าไอ้แบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเธอหน้าคนดีจะบอกความในใจเห็นไผก็บ่เคยเห็นเจ้าเห็นไผก็บ่เคยเห็นเจ้าเงาเงาเป็นกันเป็นแกนมองเห็นคิดพอแต่หน้าไอ้เป็นบาอยู่เพื่อเดียวเกี่ยวเจ้าเอ็นละใจอายบ่น้ำคำไอ้คำไอ้นี่ฮักแต่เจ้าเงาเงา ซึมซึมคิดถึงเด้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาพี่น้องนะครับผมว่า คันสิลองไปก็นี่ผมว่าบ่คือหรอกครับผมว่านี่ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวผมสิมา ให้พี่น้อง นะครับผมรับชมนะครับผมทางบ้านแดงเด้อนะครับผม ตอนนี้ผม มื้อนี้ผม ไล่ทดสอบระบบก่อนนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวผมมา ไล่พบพ้อพี่น้องอีกนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนำกันแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดถ้ากราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับผมที่มาสั่งความมาขั้นในพี่น้องนะครับผมก่อนนอนนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนำกันแล้วกันครับ มาปิดจังใดล่ะป่ะเนี่ย